โลโล test โล test โล test ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โล สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับครับห่างหายไปนานหลายวันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งว่างนะครับ เพิ่งว่างจากการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวนะครับ ตามวิถีชีวิตคนอีสานนะครับพี่น้องก็มาได้ ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอหรือว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับเพิ่งว่างเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา มีดหมอนะครับหลวงพ่อบุญมีนะครับผม ได้อาราธนามีดหมอหลวงพ่อบุญมีนะครับ ไม่รู้ว่าเก๊แท้อย่างไรนะครับ ผมก็เลยมาลงให้พี่เพื่อน <coughs> พี่เพื่อนได้รับชมนะครับ รับชมรับฟังกันไป ท่านใดที่มี ความรู้ทางด้านมีดหมอนะครับ สายหลวงปู่บุญมีหรือว่าหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ผมยังสงสัยอยู่ว่ามีดเล่มนี้ แท้หรือเก๊นะครับ ผมที่มาลงให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมฟังกันไป เพราะว่ายังข้องใจอยู่นะครับข้องใจคาใจอยู่ นี่ครับมีดใบมีดก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ดูยันดูอักขระยันนะครับ ยันแบบนี้ครับผมไม่ถนัดนะครับ แต่ชอบนะครับทางด้านมีดหมอโดยเฉพาะสายหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวง พ่อกวยนะครับ ชอบมากครับหลวงพ่อบุญมีก็ชอบครับ แต่ไม่รู้ว่าเล่มนี้จะแท้หรือเปล่า แท้เก๊เช่นไร ก็ได้มาลงให้พี่เพื่อนได้รับชม รับชมรับฟังหรือว่าติชมให้ความรู้นะครับ ท่านใดที่มีความรู้สายหลวงพ่อบุญมีก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมว่าเก๊ครับเล่มนี้ <laughs> ผมน่าจะถูกมีดเล่มเก๊ให้เข้าแล้วครับ <laughs> แต่ก็บูชามาก็ไม่แพงนะครับผม ไม่แพงครับ หลักพันต้นๆนี่แหละครับผม หลักพันต้นๆนะครับเล่มนี้ครับ เป็นใบนี่ครับใบก็จะเป็นเหล็กขาวมั้งครับเนี่ย สายหลวงพ่อบุญมี เหล็กขาว ด้ามก็จะเป็นด้าม น่าจะเป็นด้ามไม้ประยุงหรือเปล่านะครับ ส่วนฝักก็ มีเชือกรัดด้วยนะครับ เป็นอลูมิเนียมน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับเนี่ยอลูมิเนียม ฝักรัด ไม่ใช่ไอเชือกรัดฝักนะครับผมเป็นสีแดง เชือกยังดูไม่เก่านะครับ ในส่วนตัวนะครับในสายตายังดูไม่เก่านะครับผมนี่ครับฝักก็จะประมาณนี้นะครับ ฝัก ในส่วนตัวนะครับเป็นน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับผม ส่วนแม้รัดปอก รัดฝักนี้ก็ เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม นะครับ ฝักก็จะประมาณนี้ ครับ ดูครับดูเนื้อใน โอ้ไม่เห็นไม่ชัดครับไม่ชัดเลย ไม่ชัดนะครับนี่ผมถ่าย อยู่มุมมืดนะครับไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับฝัก ดูใบมีด ส่วนตัวผมว่า ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นเลียนแบบนะครับผม น่าจะเป็นมีดเก๊เลียนแบบ หลวงพ่อบุญมีนะครับ คือเช่ามากับเพื่อนเห็นเพื่อนเขาส่ง รูปมาให้ดูนะครับ ส่งรูปมาให้ดู ส่งมาทางไลน์นะครับผม <laughs> มันยังไม่เห็นตัวจริงยังไม่เห็นเล่มจริงของมีดนะครับ เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละ ครับผมยันก็อักขระยันก็ประมาณนี้ครับผม ล่องลึกนะพี่น้องล่องลึกครับ ล่องตอกลึก เนี่ยล่องตอกลึก ผมดูทีแรกผมก็ จะแท้หรือจะเก๊ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีความรู้ทางด้าน มีดนะครับผมไม่มีความรู้ทางด้านมีดเท่าไหร่นะครับแต่มันดูโลหะแล้ว ผมว่าไม่ถึงนะครับไม่ถึง น่าจะไม่ถึงหลวงพ่อบุญมีนะครับผม อาจจะทำได้ไม่กี่ปีนะครับเนี่ยทำมา อาจจะตีได้ไม่กี่ปีผ่านมานะครับผม น่าจะไม่ถึงยุคหลวงพ่อบุญมี ตรงกระบองไขว้เนี่ยยันกระบองไขว้เนี่ยมีแผ่นทองนะครับแผ่นทองคำเปลวนะครับผม พอดีผมชอบสาดก็เลยล้างออก <laughs> เอา สำลีนะครับสำลีชุบน้ำมันจันทร์ขัดออก ตรงคมมีดเห็นไหมครับตรงคมมีดยังเป็นสนิม สนิมกำลังจะขึ้นนะครับหนึ่งมาที่แรกไม่มีสนิมนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สนิมเริ่มเขอะแล้ว เป็นเหล็กขาวมั้งเนี่ยผมว่า นะครับก็จะประมาณนี้ ผมชอบตรง ตูดด้ามนี่ <laughs> ท้ายด้ามนี้มากเลย ปิดได้สนิท ดีขนาดปิดได้สนิทเงียบเลยครับพี่น้อง สวยงามนะครับ ส่วนตัวว่าสวยงามนะครับ แต่ความคิดผมว่า <laughs> ไม่ถึงยุคหลวงพ่อบุญมีครับผมไม่น่าถึงยุคหลวงพ่อบุญมีนะครับ แว่นขยายก็ไม่ชัด ดูตาเปล่านี่แหละ ครับไม่น่าจะถึงยุคหลวงพ่อบุญมีนะครับผม หรือว่าท่านใดมีความรู้ว่า จะถึงยุคหลวงพ่อบุญมีหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ครับผม คุยกันได้ แล้วท่านใดอยากจะ เช่าหาบูชา <laughs> ก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> แต่ไม่แน่ใจนะ ผมในส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะใช่หลวงพ่อบุญมีนะครับ ตัวอักขระยันต์นี่ใช่นะครับหลวงพ่อบุญมีแต่ ไม่น่าจะ ออกจากวัดนะครับไม่น่าจะ ใช่ของหลวงพ่อบุญมีนะครับสร้างนะครับ เล่มนี้นะครับอาจจะ ทำเลียนแบบหรือว่า เขาเรียกอะไรล่ะเรียก ไม่ถึงครับพูดง่ายๆเหมือนกับพระเครื่องแหละไม่ถึงยุคหลวงพ่อบุญมีครับผมอาจจะตี มาได้ไม่กี่ปีผ่านมานะครับพี่น้องแต่สวยนะครับดูสวยนะครับ โครงสร้างมีดนี่สวยนะครับผม สวยงามออกแบบได้สวยงามมาก นะครับแต่มากล้องส่องดูแล้ว ผมว่าไม่น่าจะใช่หลวงพ่อบุญมี อักขระยันต์ใช่ครับแต่ ดูความเก่าแล้วไม่น่าจะถึงนะครับ ดู เส้นเชือกใช่ไหมครับเชือกถักรัดปอกหรือว่าทำใหม่ หรือว่าจะทำขึ้นมาใหม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับผม แต่ท่านใดอยาก เช่าหาบูชานะครับผมขอแค่ทุนคืนมา <laughs> แต่ไม่เช่าไม่เป็นไรครับผมเอาไว้ เป็น อะไรล่ะศึกษาไว้ศึกษานะครับเก็บไว้ศึกษานะครับพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้เดี๋ยวส่งไปให้นะครับ ส่งไปให้ในราคาต้นทุนนะครับในราคาทุนที่ เช่าหามาแหละ แต่ที่เก๊แท้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับใจแล้วพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเรานะครับ เทแกอย่างไร เก๊แท้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเรานะครับตัวเราเอง นะครับถึงว่าจะไม่ใช่ยุค จะไม่ใช่มีดหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอนก็ อักขระยันต์นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับพี่น้องไปให้ครูบาอาจารย์ที่ มี อิทธิฤทธิ์หรือว่ามีความขลังนะครับที่ท่าน เป็นพระอริยสงฆ์หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถือให้ท่านปลุกเสกให้นะครับผม ให้ท่านปลุกเสกให้หรือว่าเข้าพิธีใหญ่ๆอย่างเงี้ย พิธีใหญ่ๆก็ขลังได้นะครับผมก็มีพุทธานุภาพเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายันมีให้แล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกจาก อาจจะไม่ได้ออกจากวัดของหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอนแค่นั้นเองนะครับอาจจะเป็นท่านอื่น ที่ตีนะครับเป็นลายของท่านอื่นตี หรือว่าแกะ หรือว่าสร้างมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับอาจจะไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมีสร้าง ครับผมแต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับถ้าเรามีความศรัทธานะครับผม ถ้าเรามีความศรัทธาไม่วิ่งตามกระแสก็อยู่ที่ใจแหละครับชอบไม่ชอบอยู่ที่ใจ ครับผม เอาครับก็มีแค่นี้ครับ ขอจบคลิปไว้ก่อนเพราะว่าที่ลงให้เพื่อนๆพี่ๆชมแล้วก็ เห็นห่างหายไปนานแล้วครับหลายวันนะครับ เกือบ20วันแล้วครับไม่ลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนรับชมรับฟังเพราะว่ายุ่งยากกับ นี่แหละครับเกี่ยวข้าวว่าเป็นลูกอีสานก็ เกี่ยวข้าวครับทำไร่ทำนาอย่างนี้แหละครับผม เอาครับจบคลิปไว้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ